ใหม่ดาวิกาโพสต์แคปชั่นเด็ดเต๋อดิ้นไม่หลุดถูกมัดไปทั้งใจ ยิ่งนับวันนับวันใหม่ดาวิกาแซ่บขึ้นมาก และยังเป็นขวัญใจของแฟนคลับอีกด้วย อย่างล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพใส่เสื้อเปิดไหล่อวดเอวเอสหน้าท้องแบนราบพร้อมเขียนแคปชั่นว่าผมยาวพอจะมัดใจใครได้ไหมนะหงอ ซึ่งแฟนๆที่ติดตามต่างรีบเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก ทั้งส่งหัวใจ และบอกว่าไม่ต้องมัดก็ได้ไปทั้งใจแล้ว แต่แอบเห็นอยู่คนหนึ่งที่ดูเหมือนจะห่วงแฟนสาวเป็นพิเศษ นั่นก็คือเต๋อฉันทวิชช์นั่นเอง โดยเจ้าตัวก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันที โดยบอกว่าโอ้โห แคปชั่น ด้านใหม่ก็ตอบว่าเอาไปมัดลุง เต๋อรีบตอบกลับทันทีว่าดิ้นไม่หลุดแล้ว และใหม่ก็บอกว่าไม่ต้องดิ้น เหนื่อยเปล่าๆ แซวกันเก่งขนาดนี้พาแฟนๆฟินกันหนักเลยทีเดียว ว่าแต่เมื่อไหร่จะมีข่าวดีกันสักทีนะ ขอขอบคุณภาพใหม่ดาวิกา เต๋อฉันทวิชช์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ